ท่านสาธุชนวุธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อยากขอนำมหาสติปทานสูตรในข้อที่วา่าในจิตคือจิตตานุปัสสนามหาสติปทานมาแนะนำกับบันดาท่านทั้งหลาย แต่ว่าก่อนที่จะแนะนํากันก็ขออารัตนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเมื่อกล่าวเป็นบรรทัดฐานไว้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกันที่จะคิดว่าคําสอนนี้เป็นของผมเองผมเองผมไม่ได้มีความรู้คำสอนทั้งหมดเป็นขององค์สมเด็จพระบรมครูขอท่านัหลายโปรดสดับ จะขอ,อนำพระบาลีตนมากล่าวไว้สักนิดหนึ่งพอเป็นนิทนัศนะคำว่ากระทันจากพิกเวพิโคจิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติเป็นตน้นความมีอยู่ว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่งางไรพิสุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเอยู่ ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนี้อันหนึ่งจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะเมื่อจิตไม่มีราคะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะนี่ท่านให้แนะนําว่าคลําจิตของเราราคะก็หมายก็มีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีหรือไม่มีให้หรามีารณมรู้ถ้ามีก็รู้ว่ามีถ้าไม่มีก็รู้ไม่มีถ้ามีแล้วก็ตัดตัวอะไรราคะแล้วก็ตัดราคะเสียได้ด้วยอำนาจของปฏิกรูระบบปฏิกูเลสัญญาเรียกว่าท่าสี่นวสีเก้าถ้าไม่มีก็ทรงอารมณ์ความไม่มีไว้ ยังกล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะถ้าจิตมีโทสะเราก็ใช้พรหมีหารสี่ข้า,ราประหารประหารจิตถ้าไม่มีโทสะก็สง่งอารมณ์ความดีไว้ต่อไปท่านตารัสว่าจิตมีโมหะก็รู้ชัดอยู่ว่าจิตมีโมหะ ถ้าจิตไม่มีโมหกระก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโมหะคำว่าจิตโมมีโมหะคืออารมหลงหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลงอัาภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราและว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นของเราบิดามารดาเป็นของเราสามีสรมียญญาเป็นของเรา วัตถุธาตุทั้งหมดเป็นของเรานี่เป็นอารมณ์หลงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ต้องใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาหาความเป็นจริงคืออริยสัตเห็นว่าราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกข์ไม่ว่าจะดูในด้านไตรลักคนกได้ใตรลักแตมบออณิจ,จังทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยง ทุกครั้งถ้าจิตแค่ไปยึดมาเป็นทุกข์อนัตตาในสุดมันก็เสลายตัวหาความจริงในข้อน,นี้ให้พบได้กล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตหดหูก็รู้ชัดว่าจิตหดหูจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านจิตหดหูนี่ก็ได้แก่พวกโมหะจริตก,กวิตกจริตคิดอะไรไม่ออก ถ้าจิตโหโหจริงๆก็แช่อาปานุสติเข้ามาคำจุนไว้ถ้าจิตฟุ้งซ่านแล้วก็ใช้อาปานุสติเหมือนกันแล้วก็ใช่ณาปานุสติเข้ามายันก้าไว้ยันให้มันอยู่กันใช่ลมให้มันตรงนี่แนะนํากันนะหรือว่าจิตเป็นมหรคตก็คือความเป็นใหญ่หมายที่เอาจิตที่เป็นฌานสมาบัติ เป็นอัป,ปมญญาเป็นพรมิหารอป,ปรัญญาพมิหารจิตมอเราครกิก็หมายความจิตทรงฌานมีรมแนบเนิ่งสนิทอยู่ในความดีทรงอยู่ในฌานก็ดีทรงอยู่ในวิหารใน,ในพรมิหารก็ดีนี่บอกว่าให้สังเกตจิตของเราถ้าจิตมันทรงอยู่ในฌานจริงๆแล้วก็รักษาจิตให้มันทรงตัว <c oughs> อย่าให้ฌานหรือพรมิหารสี่ที่มันทรงยู่แล้วมันสลายตัวไปข้อต่อไปตีอกล่าวว่าจิตไม่มอหรคตก็รู้ชัดว่าจิตไม่มอหรคตคือจิตไม่มีฌานไม่มีพรมีหานสี่อันนี้ต้องรีบแก่ <c oughs> ถ้าจิตไม่มีฌานสมาบัติด้วยกําลังข้ออะไรเป็นสําคัญเราเคยศึกษา <c oughs> กันมาแล้วในด้าน กรรมฐา,าน40แต่ว่านี่เราว่ากันด้มหาสติปัฏฐา,านสูตรถ้าจิตไม่ทรงฌานก็ต้องใช้อนาปานสติกรรมฐา,านเข้ามาช่วยทันทีหรือว,ว่าจิตขาดพรมิหารสี่ก็พยายามหาเหตุหาผลว่าการทรงพรมิหารสี่มันดีหรือมันชัว่ว จิตที่เมรมคันกับพรวิหารสี่ดีหรือชั่วถ้าเห็นว่าชั่วทําลายมันเสียทรงพรมิหารสีเข้าไว้นี่ก็ของไม่ยากหรือว่าจิตมีอุตระคือกามาวาจรจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าไม่ถึงอุปจาระสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นสตโส,ส,สตระ คำว่าอุสุตระไม่ถึงอุปจารสมาธิก็หมายว่าจิตเป็นคณิกะสมาธิคือส,สมาธิเล็กน้อยทรงอารมณ์ความดีไว้ได้นิดหนึ่งจิตก็สายไปสู่อารมณ์อื่นแล้วก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็มันามาไเดี๋ยวเดียวมันก็ไปใหม่เมื่อไปใหม่รู้สึกตัวมาก็ดึงเข้ามาอย่างนี้เรียกว่าจิตอยู่ในในจิตไม่มีสุตระ หมายความว่าจิตเป็นแต่เพียงว่าเป็นคณิกาสมาธิสมาธิเล็กน้อยถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ต้องเร่งรัดการทรงฌานให้มากได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานหรือ <c oughs> อิธิยาบทเตึงกล่าวต่อไปว่าหรือจิตเป็นอนุตตระคือการมาวาจรจิต ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าหมายถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นอนุตระจิตเป็นการมาวาจรจิตหมายถึงว่าจิตของบุคคลใดเข้าถึงอุปจารสมาธิคือจิตมีปีติความอิ่มเอ,อบิบที่ปรากฏขึ้นในใจมาบางครั้งมีการขนลุกสู่ซ่าขนพองสยองกล่าว บางครั้งน้ำตาไหลบางครั้งร่างกายโยกโคลงเมื่อเวลาจเจริญสมาธิบางครั้งสั่นเหมือนก็ปลุกพระบางครั้งตัวลอยเรือบบางคราวก็มีอาการสู้ซาตัวเบาปลอดลงเมื่อจิตมีอารมณ์สบาย <c oughs> อารมณ์จิตอย่างนี้ยังไม่ถึงฌานสมาบัติเป็นอุปจารสมาธิและอุปจารฌาน ท่านบอกว่าเป็นกามาวาจรจิตก็หมายความจิตประเภทนี้ถ้าตายไปแล้วก็ไปเกิดในกามาวาจรสวรรค์ยังไม่ถึงพรหม,มโลกก็ยังเป็นความดีเล่าต่อไปว่าด้วยจิตตั้งมัน่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมัน่นถ้าจิตตั้งมัน่นนี่เป็นฌานสมาบัติทรงอารมณ์อยู่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งในมาหาปฏิปทานนสโตร ที่ที่ศึกษามาแล้วทั้งหมดจิตทรงอารมณ์อยู่อย่างนั้นเป็นปกติชื่อว่าจิตตั้งมัน่นเหตกา่าว่าหรือจิตไม่ตั้งมัน่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมัน่นคือจิตที่เมรมณมกัะสับก่ายเป็นอุทจะกุกุจามีการฟุ้งซ่านสำคัญเราก็รู้อยู่ถ้ารู้อยู่ไม่ตั้งมัน่นจริงๆก็จปะปนาปานุสติกรรมฐานเข้าไว้ก่อนเป็นการทรงตัว นี่เป็นอันว่าทิ้งอนาปานุสติกันไม่ได้หรือว่าจิตมีมุดมีมุมดแปลว่าหลุดพ้นพ้นได้แต่ทางคำวิมุมดวิคำพนาวิมุดก็รู้ชัดว่าจิตมีมุดเป็นอันว่าจิตของเราเนี่ยหลุดพ้นเดิมนาจกำลังฌานสมาบัติหรือว่าหลุดพ้นเดิมำนาจของมิปัศนาญาณ ถ้าหลุดพ้นด้ยวยอำนาจของฌานสมาบัติมันก็หลุดเดี่ยวๆยับยั้งไน้เดี๋ยววความโลภความโกรธความหลงหรือความรัก <c oughs> <c oughs> นนะความรักในกามารมมันจะยับยัง้งในช่วงขณะพอเลิกแล้วมันก็ตื่นหรือร้นตามเดิมความโกรธเมื่อจิตทรงกําลังเป็นฌานใครเขาว่าอะไรก็ไม่เป็นไรไม่โกรธแต่พอเลิกแล้วบางทีมันก็โกรธ อย่างนี้เรียกว่าตัดทางเขมรมุตถ์หลุดพ้นด้วยอำนาจของฌานถ้าหากว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณมันหลุดไปเลยอย่างตัดสังโยชน์สามได้แล้วมันก็ไมก่กำเริบอีกตัดสังโยชน์ห้าได้แล้วมันก็ไมก่กำเริบอีกตัดสังโยชน์สิบได้แล้วอะไรอะไรมันมาก็ไมก่กำเริบม,มันตัดขาดไปเลย ทึ้งกล่าวต่ว,ว่าหรือว่าจิตยังไม่มียังไม่วิมุตต์ก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีมุตต์หมายความจิตไม่สามารถจะหลุดพ้นไปได้ก็รู้อยู่คําว่าจิตไม่หลุดพ้นไม่วิมุตต์ในที่นี้กหมายถึงว่าถ้ากําลังฌานสมาบัติไม่มีการระงับนิวนรณ์การะงับไม่ได้นิวรณ์ยังกวนใจเราก็หาทางทําลายนิวรณ์ตามแบบฉบับที่สอนไว้แล้ว ถ้าว่ายังไงท่านกล่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบางเห็นจิตในจิตเป็นภายในก็คือจิตของเราเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบางก็เห็นเห็นจิตคนอื่นเนื้ออารมณ์อื่นอารมณ์ของเราเข้าไปเกาะคนอื่น เรยย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกว่างรู้อารมณ์ของเราด้วยรู้อารมณ์ของบุคคลอื่นด้วยนี่เพราะว่าเรื่องจิตย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตบ้างการเกิดขึ้นในจิตหมายถึงอารมณ์ของความดีผมตีความหมายเอาอย่างนี้ คืออารมณ์ปลดอารมณ์ละได้แก่อาร,ม,อารมชาญเป็นอย่างเร็วอารมณ์มิปัสนาญาณเป็นอย่างสูงและย่อมพิจารณาให้ธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตดูว่าจิตของเราเวลานี้เราทรงสมาธิด้วยอำนาจอนาปานุสติกรรมฐานเราปลดกำลังความพอใจในการมลลมเส้นได้ด้วยกำลังของอา ด้วยกําลังของปฏิกูลระบับปปฏิกูลเพื่อ,อาการ3 2ธาตุสนวสี9แต่ว่ามันเสื่อมไปถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็คว้าม,มันขึ้นมาใหม่ทําให้มันดีขึ้นน่ว่าต้องกล่าวว่าย่อมพิจารณาถ้ามันกับความตั้งคือคือ,คอทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ให้รู้ว่าอารมณ์จิตของเราเวลานี้บางคราวมันดีขึ้นบางคราวมันเลวลงก็หาทางป้องกันหรือว่าจิตสติมีอยู่ว่าอากอรือวว่าจิตมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะเกิดเธอนั้นแต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้คือหมายว่าไม่ยึดถืออารมณ์ใดๆทั้งหมด ที่เข้ามันเป็นโลก,กีวิสัยโลก,กีกิยอารมณ์เพื่ออารมณ์เนื่องๆในโลกมันมาแล้วก็ปล่อยมันไปอารมณ์รักเกิดขึ้นนิดหนึ่งมีความรู้สึกก็คิดแต่เพียงว่าอ๋อันนี้อารมณ์รักรมันไม่ใของแท้แน่นอนสิ่งที่เรารักประเดี๋ยวเราก็เกลียดอารมณ์โลภอยากได้เกิดขึ้นพอมีความรู้สึกขึ้นมาก็คิดว่าจะโลภไปถึงไหนกัน ว่าเดี๋ยวอาการสลายมันก็ปรากฏของทุกอย่างไม่ไม่ทรงอยู่กับเราเราก็ไม่มันกับเราก็ต้องจากกันถ้ามันอยู่เราก็ตายหรือเรายังไม่ตายมันก็สลายมันไม่สามารถจะอยู่คู่กันได้ชั่วฟ้าดินสลายแตงกล่าวว่าแต่เพียงสต์ว,ว่าเป็นที่อาศัยเลื้อเป็นที่อาศัยและลึกเธอย่อมไม่ติดจ,จูด,ด้วย ย,มมย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วยแหมท่านบอกน่ารักดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ย่อมพิจารณาหินจิตในจิตเนื่งๆอยู่อย่างนี้แหละนี่เป็นพระพุทธพจน์ผมก็เอามาอา่านบ้างอธิบายไปบ้างรวมความว่าศูนย์แห่งการเจริญพระกรรมฐานทั้งหมดความสำคัญอยู่ที่จิต เมื่อเราจะพูดกันง่ายๆอารมณ์ที่เราจะพึงตัดจริงๆก็แก่อารมณ์ที่มีรคาคะอารมณ์ที่มีโทสะอารมณ์ที่มีโมหะนี่ิตาว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้พิจารณาเห็นอยู่รู้อยูยย่มีความเข้าใจในเรื่องของจิตก็หมายความนั้นว่าเราใช้สติที่เราศึกษากันนีท่านรียกสติประธานสูตร <c oughs> หรือว่ามาหาปฏิปทานส่วนคือสติใหญ่มาหาสตินิมัตสติใหญ่ใช้กำลังอยู่ตลอดการตลอดสมัยตลอดเวลาเราจะไม่ยอมให้สติของเราเคลื่อนค,คล้ายเคลื่อนไปควบคุมกำลังใจคือจิตว่าจิตของเราเวลานี้มีสภาวะเป็นอะไร ท่านสอนในตอนต้นเรื่องจิตตานุปัสสนานี่ก็ยังครอบทั้งสมถะและวิปัสสนาครอบกันอยู่นาอันดับแรกควรจะใช้เวลาไหนกันบ้างดีขรับการระมัดระวังจิตเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่สองทุ่มหรือว่าสามทุ่มหรือวสี่ทุ่มห้าทุ่มหรือว่าตอนดึกหรือว่าตอนกลางวัน ถ้าตามที่ท่านปฏิบัติกันนะครับท่านไม่วางอารมณ์กันเลยแล้วผมจะนำบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งไม่ใช่พระสูตรเป็นบุคคลในปัจจุบันไยกว่ากลัดปัจจุบันใกล้อดีตหรืออดีตใกล้ปัจจุบันเอา,าเล่าปฏิบัติทาให้ของท่านในทันตหลายฟัง ว่าท่านทํำกันจริงๆเวลาที่ท่านประพฤติปฏิบัติท่านไม่ได้วางท่านไม่ได้ละท่านเกาะอารมณ์ของท่านตลอดวันนี่เวลานี้บรรดาท่านนางหลายที่ปฏิบัติกันผมไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านไม่ได้ปรามมาท่านว่าท่านนางหลายทําไม่ถูกท่านางหลายทําไม่ดี แต่ว่าขอเตือนกันไว้ว่าจงอย่าวางกำลังใจจงเอากำลังจิตเนี่ยเอาสติเข้าไปคุมไว้คุมกำลังใจว่าอย่าให้ราคะมันเกิดขึ้นในจิตถ้าราคะเกิดขึ้นมันใดจิตใจของเราจะเต็มไปด้ความวุ่นวายตั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์รัก นั่ก็บ้านางคิดว่าคนที่เขาต้องฆ่ากันตายน่าต้องทะเลาะกันมีเรื่องวิวาทบาดหมางกันมันมาจากอารมณ์รักที่เนื่องไปด้วยกิเลสอนความทุกข์ทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันมาได้ก็มันมาได้จากอารมณ์รักรักตัวนี้ไม่เช่รักในพมิหารสีคือราคะเป็นอารมณ์รักสวยรักงาม รูปโฉมโนมพันรักรูปสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศมีอารมณ์ใคร่ครวอยู่ในเหตุทั้งหลายเหล่านี้และสิ่งทั้งหลายที่เรารักเนี่มันมีการทรงตัวเพียงไหนเคยเห็นคนสวยไหม นางงามโลกนางงามจักรวาลน,นางงามประจำประเทศนางงามประจำเขตงามกี่วันเนื้อชายงามประจำเขตใครงามเป็นประจำใจงามกี่วันวัตุธาตุทั้งหลายที่มีความสวยสวยดงพงามมันงามตลอดกาลตลอดสมัยไหม เลือกสังเกตกับตายประเดี๋ยวเดียวมันก็ร่วงมันก็โรยเนี่ราคะมันถ้ามันเกิดขึ้นใาใจถ้าสิ่งนั้นหลายเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ของใจมันก็เกิดเกิดเพราะว่าสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นในเมื่อสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นความปรารถนามันก็ไม่สมหวังตามที่ตั้งใจ คิดว่ามันจะสวยมันจะง,งามมันจะดีมันก็ไม่ดีนี่กำลังใจตัวนี้มันก็เป็นทุกข์นี่ความปรารถนาพลาดไปเสร็จแล้วจากนั้นองค์สมเด็จพระบรธีบแก้วจึงให้โซนวัตรระวังกำลังของจิตว่าเวลานี่ราคะมันเกิดขึ้นไหมถ้าราคะเกิดขึ้นก็ไปจับเอาเอาอาการ32คือปฏิกูระบับ เอาธาตุสีอนวสีเก้ามาใครครวญพิจารณาว่าสภาวะเทียรักคือคนผมขอเอาคนเป็นสำคัญเพราะยึดมั่นกันมากคนเราเนี่ยตรงไหนบ้างที่ปสะสาดมันน่ารักเรารักของสวยเรารักของสะอาดรักของดีรักของหอมไม่รักของเหม็น ร่างกายของคนจริงๆตรงไหนมันหอมบ้างมีไหมแล้วตรงไหนมันสะอาดบ้างนี่ทราคะามันเกิดขึ้นตัดด้วยอารมณ์นี้นี่ถ้าโทสะเกิดขึ้นต้องใช้พรมิหารสี่ข้าประหัสประหารทันทีอารมณ์เสียพรมิหารสีอารมณ์พรมิหารสีนี่ต้องทรงอยู่ตลอดวัน อาการทุกอย่างคือปรีกูรับสัญญาก็ดีตามที่กล่าวมาแล้วตัวตัดราคะก็ดีตัวตัดโทสะก็ดีเราควรจะทรงตลอดวันอารมณ์จิตของท่านจะสบายนิจโมหะเกิดขึ้นก็หันก็ไปหาความจริงด้วยใจของเราเนี่ยให้รักความจริงอย่าไปรักความไม่จริง ความจริงที่โมหะจะมีกันได้เพราะจิตใจเราไปรักของไม่จริงของจริงจะมีอะไรบ้างนั่งดูทีที่เราหลงว่าเป็นเราเป็นของเรานะี่ะมันมีอะไรบ้างทรัพย์สินทั้งหลายที่เราครองอยู่เวลานี้มันเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นคู่กับชีวิตเรา หรือว่าเป็นของเก่าที่คนอื่นเขาเคยคลองมาแล้วพื้นแผ่นดินที่เรานั่งอยู่เราใช้เป็นประโยชน์พื้นแผ่นดินผื้นนี้มันเกิดมาพร้อมกับเราหรือว่าเกิดมาก่อนถ้าเกิดมาก่อนก็ต้องคิดว่าก่อนที่เราจะเกิดมานี่มีคนอื่นเขาเกิดมาแล้วหรือยังถ้าท่านคิดบอกว่ายังแล้วก็ ผมก็ต้องขอกราบสักหลายแสนครั้งถ้าไม่ยิงกราบก็กราบเพราะว่าท่านบ้าเกินคนถ้าคนดีเขาไม่พูดแบบนี้หรอกถ้าบ้าแล้วก็บ้าเลยคนบ้าธรรมดาทึ่ไม่มีความรู้สึกว่าไอ้คนที่เกิดก่อนเรามันมีอยู่คนที่เกิดก่อนเราที่เราเห็นได้ชัดก็คือพ่อกับแม่ของเรา แต่ว่าท่านเกิดที่หลังเราท่านเป็นพ่อเราแม่เราไม่ได้นี่พ่อเราแม่เราไม่ไปไรเพิ่มที่อาจจะยงอยู่นี้ว่าพ่อกับแม่ของเราที่ท่านจะเกิดจะอาศัยใขรอาศัยพ่อท่านแม่ท่านคือปู่ย่าตายายของเราและปู่ย่าตายายของเรานี่ก่อนที่ท่านจะเกิดท่านอาศายัยไข่ อาศัยปู่โทษยาญาติโทษตาโทษยายโทษท่านโทษต่หลายเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยไค่อาศัยบิาบดาบรรดาของท่านเรียกไม่ถูกแล้วตอนนี้ท่านนหลายเ่านั้นไปไหนอยู่หรือเปล่ายังมีชีวิตอยู่ไหมนี่เราไม่รู้จักญาติเรานับไม่ทวน ที่เป็นต้นแต่กลุ่ของเรานี่ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมันหลงเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรที่หลงสำคัญก็หลงคิดว่าเราจะไม่แก่เราจะไม่ป่วยเราจะไม่ตายและในเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้มีคุณเป็นผู้เกือ้อกูลเราท่านแก่ท่านตายได้แล้วเราจะแก่ได้ตายได้ไหม นั้นเมื่อเราแก่เราตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยที่ตกทอดมาถึงเราเราจะแบกไว้ได้ไหมถ้าแบกไปเมืองผีกันได้ท่านคงแบกไปหมดแล้วไม่เหลือท้งเรานี่เป็นอันว่าทรัพย์ทั้งหลายทั้งหมดที่ปรากฏว่ามีอยู่นั่นมันตกมาถึงเราเพราะท่านทั้งหลายเรานั้นแบกไปไม่ได้เะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยเจียงทรงแนะนํา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็ทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสัก์แต่ว่าเหินอย่าไปยุ่งกับมันเมื่อเข้าไปอาศัยอยู่คือจิตอาศัยกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงว่าศัก์แต่ว่าอาศัยอย่ายึดยึดถือกายภายในคือร่างกายของเราอย่ายึดถือกายภายนอกอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมด ตัวนี้เป็นตัวตัดตัวยอดเป็นวิปัสนาญาณตัวทุดท้ายแต่กำลังใจของบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายทำได้อย่างนี้ครบถ้วนคือไม่ยึดถือกบเราไม่ยึดถือเขาไม่ยึดถืออะไรอะไทั้งหมดในโลกอารมณ์จิตดวงนี้เป็นอารมณ์จิตของพระอรหันต์แต่ความจริงท่านฟังกันมามากแล้วนะครับ ท่านฟังกันมาเยอะท่านที่บวชเก่าท่านที่อยู่เก่าฟังกันมาผมว่ามหาปฏิปทานนสูตรนี้ผมสอนหลายรอบหนังสือก็มีดูแต่ว่าผมก็ไม่ประมาทท่านมาท่านจะไม่ได้อะไรท่านที่รับฟังคำสอนอยู่นี่บางทีบางท่านอาจจะเป็นอรหันต์ไปก่อนผมแล้วก็ได้ ว่าผมเองก็ยังเป็นพระกังหันอยู่หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนเพื่อตัวเองเหมือนหมุนเพื่อท่านเหมือนหมุนเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นอนุว่าขอท่านนังหลสร้างความรู้สึกไว้เป็นประจำใจว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราจะไม่ยึดถือมันทั้งกายเราทั้งกายคนอื่นและทั้งโลกอื่นทั้งหมดสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานเพื่ออารมณ์ปลดปลดเสียทุกอย่างถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดมาแล้วก็แล้วก็ไปอาท่าทันอย่างไเวลาก็หมดเสแล้วนี่ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์ในจิตตานุปัสสนามาหาธิปฐานและทบทวนของเดิม ที่ศึกษามันแล้วจึงกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี